ตัวแล้ว moto G Stylus 2023 สมาร์ทโฟนมาพร้อมปากกา ให้จอ 6.5 นิ้ว 90Hz กล้องหลังตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล ล่าสุดสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมปากกา อย่าง moto G Stylus 2023 ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย moto G Stylus 2023 จะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 5 พฤษภาคมครับ สมาร์ทโฟน moto G Stylus 2023 มีหน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ มีค่า refresh rate 90 Hz ที่ downgrade ลงจากรุ่นปี 2022 ที่มีหน้าจอขนาด 6.8 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD+ อยู่พอสมควรเลยนะครับ โดยแลกมากับราคาที่ถูกลงนั่นเองครับ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G85 ให้แรมมาที่4 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 64 กิก รองรับ micro SD card เพิ่มได้สูงสุด1 เทราไบต์บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลรูรับแสง f1.8 รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียด 1080p ที่ 30 เฟรม per sec และกล้องมาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียด 1080p ที่ 30 เฟรม per sec เช่นกันครับ มีลำโพงสเตอริโอพร้อม Dolby Atmos มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีคุณสมบัติกันน้ำกระเซ็น มีช่องใส่หูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีทั้งหมด 2 สีคือ สีน้ำเงิน และสีชมพู ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 15 วัตต์ สมาร์ทโฟน moto G Stylus 2023 มีราคาอยู่ที่ 200 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7,000 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ